พี่น้องอย่าเพิ่งสนุกสนานกันเพลินนะคะ เพราะว่ามีคุณเพิ่มพูนนะคะ ชุมพูรัตน์นะคะ ในแชทนะคะ
โอเคค่ะ
เราต้องไขปัญหาพี่น้องเราในแชทบ้างนะคะ
ถ้างั้นออน
เดี๋ยวเราจะสนุกสนานกัน
โอ้
ค่ะ
ค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าอาการป่วยเนี้ยเกิดจากการทานเกิน
พอดี มีอาการยังไงคะพี่ออน
ค่ะขยายหน่อยค่ะ
มันก็จะมีอาการไม่สบายต่างๆนั่นแหละค่ะอย่างเช่น ปวดหัวตัวร้อนปวดเอวถ้าสมมติว่าเราทานโปรตีนเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะปวดตามข้อตามต่างๆด้วยนะคะมันก็จะปวดตามกล้ามเนื้อของเรานั่นแหละค่ะความเจ็บปวดมันก็จะคือความไม่สบายต่างๆนั่นแหละค่ะตัวชี้วัดของแพทย์วิถีธรรมเราก็มีอยู่ว่า สบายเบากายมีกำลังใช่ไหมคะถ้าเราไม่สบาย ไม่เบากายหนักเนื้อหนักตัว ไม่มีกำลังนั่นแหละจิตใจก็ ไม่สดชื่นนะคะมันก็จะเป็นเงาเงาง้อยง้อยเหมือนไก่เป็นอะไรนะเหมือนไก่เป็นห่านนะคะ
ไก่หงอยค่ะไก่หงอย
มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> พี่ออนค่ะอีกอันหนึ่งพี่ออนพี่เมย์เห็นชัดง่วงนอนค่ะหลับ
ค่ะ
ใช่เลย
ตลอด หลับ
เออนั่นแหละมันจะ
ใช่เลย
ตลอด
เดี๋ยว
ถ้าเรากินเสร็จแล้วเราง่วงนอนแสดงว่ามันเยอะไป
ฟังสู่ธรรมะอาจารย์ ฟังธรรมะอาจารย์เนี่ยหลับ
ใช่ค่ะถ้ากินเกินนะคะกำลังจะตก
ค่ะ มัน ค่ะ
กำลังจะตกใช่ถ้ากินเกินนะคะบางคนนี่คิดว่าอุ๊ยเอาเยอะๆมันจะได้มีกำลังไม่ใช่นะคะถ้าคุณกินเกินกำลังตก แต่ถ้าคุณกินพอดีนะคะมันกำลังมันจะเต็มกำลังมันจะเต็ม
ค่ะ แล้วก็ปวดปวดเมื่อยเมื่อยเนาะกินเสร็จแล้วก็เมื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนไม่ได้
ใช่อันนี้คือเรามีประสบการณ์กันมา
เป็นอึ่งอ่างจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนั้นเลยเชิญพี่ค่ะมาร่วมวงเสวนาด้วยคน
ค่ะพี่หลีมา
ค่ะเชิญพี่หลินค่ะ
ร่วมวงเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
หลินแล้วนะ
ทำอยู่
คะเจริญธรรมขอคารวะอาจารย์หมอเขียวอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เจริญธรรมพี่น้องค่ะ ค่ะพี่หลินนะคะหรือพลอยเรือนธรรมนะคะ ก็พี่ก็เป็นจิตอาสามาตั้งแต่ปี 2553 ก็หลายปีอยู่เนาะแล้วไอ้สภาพที่ กินเกินแล้วกำลังตกเนี่ยก็เจอกับตัวเองนะคะชัดเจนมากหนักๆเลย2 ครั้งนะคะคำถามคือว่าจะตรวจสอบตัวเองได้ยังไงจริงๆแล้วมันต้องย้อนดูพฤติกรรมของเราค่ะวันนี้กับเมื่อวานเรากินอะไรที่แตกต่างกันนะคะแล้วร่างกายเราเปลี่ยน ไปยังไงนะคะ การที่มาเป็นหมอดูแลตัวเองเนี่ย อันแรกเลยเนี่ยเราต้องตรวจสอบตัวเองได้นะคะ ตรวจสอบตัวเองได้แก้ไขตัวเองเป็นปรับสมดุลร้อนเย็นแก้ให้เป็นแก้ที่ต้นเหตุนะคะถ้าสมมติว่าคุณเพิ่มพูนรู้สึกว่า เมื่อวานกินแล้วยังรู้สึกสบายดีอยู่เลยแต่วันนี้เราไม่สบายแล้วก็อาจจะตรวจสอบพฤติกรรมหลายๆอย่างนอกจากการกินนะคะ คนเรามันก็จะมีเรื่องการพักผ่อนเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายและเรื่องการเอาพิษออกแล้วก็ด้านจิตใจด้านอารมณ์ด้วยนะคะตรวจสอบว่า เราพร่องตรงไหนหรือมีอะไรที่เปลี่ยนไปแล้วทำให้ ความเบาเนื้อเบาตัวของเราที่เคยมีอยู่มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะคะอาจจะไม่ใช่สาเหตุจากอาหารอย่างเดียวก็ได้นะคะอันนี้ตัวเองมีประสบการณ์ตรงอันนึงค่ะ ช่วงนั้นเรียนหนังสือแล้วก็ไปพักอยู่ที่ มหาลัย อุบลนะคะ แล้ว เพื่อนๆญาติๆของเราเนี่ยเขาบอกว่า ลูกชายเขาเปิดร้านมังสวิรัติใหม่ วันนี้กินฟรี <laughs> ร่วมไปฉลองหน่อยนะคะ ก็คำว่ามังสวิรัติเนี่ยไม่ได้กินเนื้อสัตว์ เราก็เป็นสายอโศกเนี่ยแหละค่ะร้านนั้นเป็นสายอโศกไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินไข่ไม่กินนมแต่ยังปรุงรสจัดอยู่นะคะ ระยะทางที่เราอยู่กับร้านอาหารกันประมาณ2 กิโลเมตรเนาะขาไปก็นั่งรถไป ขากลับเนี่ยค่ะหลังจากที่กินอาหารอร่อยแล้วก็รู้สึกวันนั้นถ้าจำไม่ผิดก็จะมีขนมจีนนะคะที่ขนมจีนกับแกงเผ็ดนะคะแล้วก็อื่นๆอีก <laughs> แล้วก็อร่อยกับรสชาตินั้นมากเลยนะคะความเป็นจิตอาสาก็มีเกเรเนาะคือถ้าอยู่ในค่ายก็เรียบร้อยหน่อย <laughs> ของนอกค่ายก็ อาจจะมี กินอะไรที่มีรสชาติบ้าง นะคะ ขากลับนี่เดินกลับแทบไม่ไหวเลยค่ะหนักเนื้อหนักตัวนึกถึงคำนี้ได้ชัดเจนเลยหนักแม้กระทั่งอะไรรู้ไหมคะรองเท้าที่ใส่อยู่อะอยากจะถอดเดิน รองเท้าที่ใส่อยู่ก็หนักมากเราบอกโอ้โหแบบ เราก็ย้อนกลับไปดูพฤติกรรมของเราคือ เราไปทานอาหารมังสวิรัติแบบอร่อยแบบปรุงจัดนะคะมันเป็นขนาดนั้นเลยนะคะแบบไม่น่าเชื่อเราแบบแล้วก็ต้องเดินกลับประมาณ2 กิโลเมตรแบบ เหนื่อยมากเลย <laughs> กำลังตกจริงๆนะคะแป๊บเดียวเองอะหลังจากทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะค่ะอันนี้ก็เห็นชัดเจนเนาะก็คือการตรวจสอบตัวเองจริงๆเรื่องอาหารยังมีอีกหลายครั้งแต่ที่หนักๆอีกชัดเจนอีกอันหนึ่งค่ะ ตอนมีค่ายเราก็กินอาหารแบบในค่ายสะอาดแล้ววันนี้พอค่ายพักไปในค่ายเนี่ยก็เหลือแต่จิตอาสาเราก็ปรุงอร่อยกันเราทำน้ำเต้าหู้ใช่ไหมคะกากเต้าหู้เนี่ยเราก็เอามาห่อสาหร่ายแผ่นแล้วก็นึ่งนะมันก็เหมือนอะไรนะคือกล้วยอ่ะ <laughs> นะคะ กากเต้าหู้ กากถั่วเหลืองนะคะเอามาห่อสาหร่ายแล้วก็นึ่งแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มนะ อ๋อทอดด้วยนะมีวันนั้นรู้สึกจะเป็นทอดค่ะ เรา กินอาหารจืดมา ในค่ายมาตลอดแล้วพอได้กินไอ้ กากเต้าหู้ทอด ไปชิ้นหนึ่งชิ้นก็ประมาณ ยาวประมาณ 5-6 นิ้วเนี่ยค่ะรู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะกินไปหนึ่งชิ้นรู้สึกสดชื่นแบบกระปรี้กระเป๋ารู้สึกมีชีวิตชีวามีพลังขอกินอีกชิ้นหนึ่งค่ะนะ พอหยิบชิ้นที่สองกินชิ้นที่สองเสร็จเกิดอะไรขึ้น ง่วงนอนค่ะง่วงนอนจัดมากเลย ง่วงนอนจนแทบไม่อยู่เลยอ่ะแค่ชิ้นต่อชิ้นนะคะชิ้นนี้มีพลังชิ้นต่อไปกำลังตกอ่ะแล้ววันนั้นเป็นวันที่ มีแขกมาเยี่ยมเราก็ต้องต้อนรับแขกเราต้องพูดต้องบรรยายอะไรทำนองเนี้ยค่ะในขณะที่พูดต้องมีคนมากัวซาหลังให้ค่ะไม่งั้นหลับ มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยค่ะก็คือถ้าร่างกายเราสะอาดแล้วเนี่ยเราจะรับรสชาติที่เป็นจริงของอาหารนั้นได้แต่ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมามันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงกับเราอย่างฉับพลันเหมือนกันนะคะ ต่างกับคนที่กิน รสจัดอยู่แล้ววันนี้ก็จัดพรุ่งนี้ก็จัดเขาก็ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงเขาก็ไม่รู้ความแตกต่างนะคะอันนี้ที่ถามว่าตรวจสอบได้อย่างไรตรวจสอบที่ชีวิตของเรานะคะแล้วก็ตรวจสอบกลับว่าเรามีพฤติกรรมอะไรนะคะนอกจากเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอารมณ์มีหรือเปล่านะคะถ้าเราอย่างอื่นมันคงตัวแล้วแต่ถ้า อาหารที่เรารับประทานเข้าไปมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอ่ะเราทำให้ความรู้สึกของเราเปลี่ยนก็น่าจะใช่อาหารนะคะอันนี้ก็สองอันที่ชัดเจนแล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่นกินอะไรเข้าไปนิดนึงแล้วคันมีคนถามว่าแล้วเราก็บอกว่าคันเพราะเราไปกินอาหารที่มันใส่สารแต่งสีแต่งกลิ่นของที่ซื้อตามร้านสะดวกซื้อในขณะที่เราเดินทาง มีคำถามกลับแล้วรู้ได้ไงว่าอาหารนี้ ว่าเราไม่ได้กินอันนี้มาตั้งนานแล้วเราก็กินแล้วมันเป็นอ่ะ <laughs> อันนี้ค่ะก็คือ ตรวจสอบพฤติกรรมของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายแล้วก็ด้านจิตใจ นะคะตรวจสอบแบบนี้นะคะเราจะรู้ว่า คำว่ากำลังตกหรือว่ากินเกินนะคะหรือพฤติอาการแสดงอื่นๆน่ะมาจากเรื่องการกินหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็ ยังมีอีกค่ะเอาไว้คุยวันหลังนะคะเผื่อพี่น้องท่านอื่นอยากจะแชร์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตอนช่วงหนึ่งอะค่ะหรืออาจจะช่วงนี้ก็ได้นะคนเนี่ยเขาจะนิยมกินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันวิตามินเยอะอะค่ะคุณหยีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาบอกวิตามินมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เยอะซึ่งถามว่าจริงไหมจริงค่ะงานวิจัยออกมาเยอะแยะเลยโหมีหลายตัวมากค่ะ <laughs> นะคะวิตามินก็เยอะมากอะไรเนี่ย เพียบถ้าเปรียบเทียบกับข้าวขาวหรือข้าวซ้อมมือใช่ไหมคะแต่มันต้องถามว่าไอ้เยอะๆตรงนั้นน่ะร่างกายเราอะค่ะกับคนไทยที่รูปร่างขนาดเนี้ยเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็ กับภาวะอากาศของเราที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ป่วยอะก่อนที่จะรู้จักแพทย์วิถีธรรมอะค่ะก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะอะไรใครว่าดีประโยชน์เยอะโอ้โห หาเพียบค่ะ อันนั้นเป็นสาเหตุที่ทำไมเราถึงหาพวกวิตามินหรือพวก เสริมอะค่ะยาอะไรนะพวกวิตามินเสริม
ใช
ทั้งหลาย่นะคะว่าเรากลัวขาดค่ะกลัวไปหมดเลยตรงนี้ใครว่านี้ดีนั่นดีต้องกินนะไรซ์เบอร์รี่เราก็เอาสิคะวิตามินมันเยอะอะไรก็เยอะนะคะ อย่างเช่นกินควินัวเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
superfood นะเนี่ยเราก็กินเราก็ไปหาอะไรแต่พวกอย่างเงี้ยค่ะกินนะถามว่าโดยคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์หรือของพืชผักนั้นๆเป็นอย่างที่เขาวิจัยไหม เป็นค่ะเพียงแต่ต้องถามว่าแล้วร่างกายเราต้องการอย่างนั้นจริงไหม
ค่ะ
ร่างกายเราต้องการมันไหมอะค่ะ จากสถิติคนไทยไม่มีในเรื่องของการเสียชีวิตจากการขาดอาหารนะคะสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงบอกคนที่อายุยืนน่ะจากที่เวลาคนไปสัมภาษณ์นะคะเขาจะกินอิ่มแค่เพียง 75-80% ผิดกับของทางอเมริกาค่ะอเมริกาให้กินให้อิ่มใช่ไหมคะ
อืม
แต่ทั้งของเอเชียหรือคนที่อายุยืนทั้งหลายทางเมืองจีนหรืออะไรก็เหมือนกันน่ะเขาจะกินแค่นั้นนะคะกินแค่ประมาณแค่ 70-80% พอนะอันนั้นน่ะจะดีกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะเป็นฤทธิ์ร้อนค่ะข้าวนะคะถ้าเกิดว่าสีนะคะจากข้าวเปลือกเนี่ยถ้าเรามาสีครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นข้าวกล้องนะคะแต่ถ้าจะข้าวกล้องมาสีครั้งก็จะเป็นข้าวซ้อมมือ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จะข้าวซ้อมมือมาสีอีกครั้งจะเป็นข้าวขาว
ค่ะ
ทีนี้ทางแพทย์วิถีธรรมในตอนที่เราเปิดค่ายข้าวที่เราทำอาหารให้ผู้เข้าค่ายนะคะ รับประทานเราเลือกที่กลางๆนะคะก็คือข้าวซ้อมมือค่ะเพราะว่าข้าวซ้อมมือก็ยังจะมีวิตามินอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ต้องมากขนาดนั้นไม่ต้องมากขนาดว่าต้องเป็นข้าวกล้องเพราะว่ามันก็จะร้อนใช่ไหมคะเพราะถ้าเป็นข้าวขาวมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมคะมันก็เหลือแค่ตัวคาร์โบไฮเดรตฉะนั้นเราก็เลยกลางๆอะค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีนะคะถ้าเกิดมีการซื้อไว้แล้วทั้งข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรเงี้ยสิ่งที่จะลดฤทธิ์เขาเวลาที่รับประทานนะคะก็คือเราก็ไปซื้อข้าวขาวค่ะแล้วก็เอามันผสมกันค่ะหุงผสมมันก็จะลดความร้อนเขาลง
อื ม ค่ะ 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 อ๋อ
คุณบัวคลี่บอกว่าเห็นด้วยค่ะพอบัวพยายามลดละเลิกเนื้อสัตว์จากน้ำหนัก 41-42 กิโลตอนนี้เหลือ 37-38 กิโลค่ะ ก็หาถั่วหลากหลายมาบำรุงตามคลิปแนะนำผลปรากฏว่าป่วยมากกว่าเดิมค่ะตอนนี้ปรับเปลี่ยนแล้วค่ะ ค่ะ อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเรารับประทานโปรตีนเยอะนะพี่เมย์เนาะสิ่งที่
ค่ะ
มีอาการออกมาก็คือบางครั้งเนี่ยเราจะปวดตามบริเวณเอวอะค่ะปวดก้นปวดเลยค่ะเมื่อยตัวเนี่ย
ค่ะใช่ จะปวดเมื่อยนะ
โปรตีนมัน
ส่วนมากปัจจุบันเนี่ยค่ะคนจะเป็นจะส่วนใหญ่จะเกิดโรคจากการเกินนะคะมากกว่าการขาดนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเรายังไม่พบท่านอาจารย์หมอเขียวเนาะเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนป่วยเนาะต้องบำรุงนู่นบำรุงนี่มีวิตามินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะพอพบท่านอาจารย์หมอเขียวเป็นไงคะ ไอ้วิตามินที่ซื้อมากองไว้อะทิ้งหมดนะคะ เพราะว่ากิน
เหมือน
หาย
ใช่ค่ะเหมือนตอนนี้ค่ะที่คนนิยมอาหาร plant based ก็มาแรงใช่ไหมคะคนก็ห่วงใยสุขภาพเนอะเขาก็มีการที่ผลิต พวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากพืชผัก แล้วก็ออกมาในเรื่องของเป็น อาหารเสริมที่พี่เมย์บอกค่ะที่ทำจาก ตัวพืชแต่ว่าเป็นในรูปของเครื่องชงต่างๆนะคะ สมัยก่อนน่ะเวลาที่เราไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือให้ผู้สูงอายุที่บ้านนะคะพี่เมย์เราก็นิยมนะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอาอันนี้ให้ท่านเนี่ยดีนะหรือก็ชงให้กินเป็นประจำนี่พวกซองกระป๋องอะไรทั้งหลายนะคะ แล้วก็จะในนั้นก็จะระบุว่ามีวิตามินครบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆงานนั้นน่ะก็ดีก็โอเคอะค่ะแต่จริงๆดีกว่านั้นก็คือการที่ว่าเราปั่นสดเนอะเพราะอาจารย์บอกว่าคือ ไอ้ของพวกนั้นน่ะคือมันไปผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมมาแล้ว จากฤทธิ์ที่เขาเป็นยังไงเนี่ยคือมันก็จะเพิ่มกลายเป็นฤทธิ์ร้อนด้วยแล้วก็เหมือนกับคนอาภัพอ่ะ ต้องไปกินของพวกอย่างนั้น <laughs> ของที่ผ่านกระบวนการนะอย่างพวกธัญพืชหรืออะไรถ้าเรากินสดปั่นสดเนี่ยมันก็จะได้พลังมากกว่าค่ะพี่ออนมีจะแบ่งปันค่ะเรียนเชิญพี่ออนค่ะ
ค่ะเจริญธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะพอดีเห็นเงียบๆอยู่ก็เลยอยากจะมาร่วมเสวนาด้วยนะคะเรื่องของที่ว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ป่วยเพราะเกินนะคะ ป่วยเพราะเกินไม่ค่อยมีใครป่วยเพราะขาดนะคะที่ล้นโรงพยาบาลอยู่นี่ก็เพราะกินเกินมากันทั้งนั้นนะคะคือในความเจ็บไข้ได้ป่วยทีนี้อาจารย์ก็ รณรงค์นะคะให้พวกเราเนี่ยหัดกินอาหารมื้อเดียว กินอาหารมื้อเดียวแล้วก็หัดกินผักพื้นบ้านด้วยซึ่งจะ พาพวกเราไปสู่ความเป็นวันหน้าเก้านะคะก็คือการกินอาหารมื้อเดียวมันมีอานิสงส์นะคะคือหนึ่งละ มันลำบากกายน้อยลำบากน้อยเรื่องการย่อยด้วยการย่อยนี่ก็น้อยเพราะย่อยครั้งเดียวใช่ไหมคะลำบากที่จะไปหาอาหารมาอีกก็น้อยเพราะเราหามาแค่พ่อมื้อเดียว ไม่ต้องหลายมื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะกินได้กินน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะการแล้วก็ เบากายสบายมีกำลัง นะหลายคนนี่กลัวนะคะออนก็เคยเป็นคนนั้นเหมือนกันตอนที่จะฝึกใหม่ๆนี่มันก็มีความกลัวนะความกลัวที่จะกินมื้อเดียวแล้วก็ กินมื้อเดียวเราจะรอดไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันตรงเนี้ยค่ะมันก็เป็นการฝึกร่างกายของเรานะให้มาฝึกความอดทนแล้วก็ฝึกการเรียนรู้ว่าเอ๊ะทำไมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าต้องไม่ตรัสเนาะเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัส ในศีลข้อหนึ่งเลยนะคะใน อริยศีลนะคะท่านจะเป็นข้อที่9นี่แหละที่ว่าต้องฉันมื้อเดียวอะค่ะแสดงว่ามันต้องดีแน่ๆเลยท่านถึงให้ฉันมื้อเดียวนะคะซึ่งทุกคนนะเราก็มาปฏิบัติกันแล้วปฏิบัติก็พบว่าการฉันมื้อเดียวนี่ดีปรับสมดุลก็ง่ายเพราะว่าเรากินอยู่ในมื้อนั้นใช่ไหมคะเรารู้ว่าเรากินประมาณเท่าไหร่โอ้ตอนแรกๆมันก็อาจจะประมาณผิดอยู่ เพราะว่ามันจะเอาเกินมาสักหน่อยเพราะ ว่าตอนแรกนี่มันมีความกลัวกังวลอยู่เรายังไม่ชินนะคะ อินทรีย์พละเรายังไม่แก่กล้ามันก็อาจจะนี่แต่ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วนะคะเราประมาณของตัวเองถูกแล้วว่าร่างกายเราแต่ละวันนี่มันต้องการเท่าไหร่มันจะกำหนดได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอะไรคะอย่างน้ำตาลอย่างเงี้ยก็อะไรนะ4 ช้อนชาต่อวันใช่ไหมคะ พริกอย่างเงี้ย3 ถึง 7 เม็ดต่อสัปดาห์นะคะพี่น้องตอนแรกอ่อนฟังอุ้ยจริงเหรอไม่ใช่ต่อมื้อใช่ไหมตอนแต่ก่อนก็กินข้าวหลายมื้อใช่ไหมคะแล้วอาจารย์บอกว่า3 ถึง 7 เม็ดต่อสัปดาห์เราก็แบบ
คือ
ต่อสัปดาห์เหรอเรามื้อเดียวนี่ก็เกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอ้นี่ดูสิว่านี่แหละเราก็จะเห็นเลยค่ะร่างกายเราก็จะ พอเรากินหลายมื้อมันไม่รู้เรื่องนะคะร่างกายมันก็ไปกับกิเลสหลอกไปใช่ไหมคะทีนี้พอเรามากินมื้อเดียวเนี่ยตรงนี้เราก็จะตรวจสอบความพอดีได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างน้ำมันนี่ก็4 ช้อนชาต่อสัปดาห์เหมือนกันนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นใครเนี่ยมันทำไมเอ๊ะทำไมเราถึงเกินนะคะเกลืออย่างเงี้ยก็1 ช้อนชาต่อวันหรือบวก เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แหละเราก็จะประมาณได้ถูกเราก็จะรู้เลยว่าเราจะปรับสมดุลร่างกายของเรา ได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าเรากินอาหารมื้อเดียวได้แล้วก็ สิ่งที่จะได้มาก็คือ ความ วิปลาสเนาะวิปลาสที่แต่ก่อนนี่มันมีรสเทียมแบบปกคลุมไปหมดนะคะคือมันตายด้านไปหมดแล้วไอ้ความรับรสอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันมีแต่จะปรุงให้เยอะๆให้เยอะๆขึ้นนะคะ ปรุงตามกิเลสนะคะแต่ก่อนนะแต่ทีนี้พอเรามากินมื้อเดียวเนี่ยค่ะเรามากินอาหารพืชจืดสบายด้วยเนี่ยมันจะปรับสมดุลได้ดีแล้วต่อมรับรสต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะกลับมาทำงานปกติ แล้วเขาจะบอกเราได้เร็วมากเลยนะคะถ้าสมมติว่าเกินแล้วนะอันเนี้ยมันจะแสดงอาการออกมาอย่างเช่นฝืดปากฝืดคอกลืนไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะหยุด มันอาจจะไม่หยุดถ้าตอนแรกๆนะคะกิเลสมันยังดื้ออยู่ <laughs> ก็อาจจะไม่หยุดแต่ถ้าเราไม่หยุดนะคะแล้วเราไม่ทำในควรสิ่งที่ควรทำนะคะเราก็จะได้รับวิบากร้ายนะคะวิบากร้ายมาตลีเทพสารถีก็จะมาแสดงอาการให้เราเห็นทันทีเลย
พี่ออนคะมาตลีเทพเนี่ยอย่างที่พี่ออนว่าจริงๆเลยค่ะก็คือว่าบางครั้งกินอยู่เนี่ยกัดกระพุ้งแก้มค่ะ เนี่ยเห็นชัดเลย
นั่นแหละค่ะมันจะสนุกสนานมาก
ค่ะ
ปกติ
เลยนะคะ
พี่เมย์คะคุณบัวคลี่ก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะคุณบัวคลี่อยากจะ แบ่งปันเองไหมคะ ท่านเปิดไมค์ได้เลยค่ะพอดีท่านมีภาวะค่ะที่ว่าท่านมีอาการถ้าท่านกินเกินนะคะเชิญร่วมพูดคุยเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะคือตอนที่อยู่ที่นู่นน่ะนะคะพอดีตัวเองเนี่ยเป็นคนตัวเล็ก คืออยู่เมืองหนาว แล้วคือน้ำหนักปกติ41 42 41 42ความสูง146มันก็น่าจะพอดี แต่พอเริ่มลดละเลิกเนื้อสัตว์ ลง น้ำหนักก็ลดลงแล้วคนข้างๆอ่ะเขาก็สังเกตเห็นเขาก็ว่าเธอเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า เราก็เลยดู YouTube หาแบบโปรตีนมาเสริมถั่วมันๆ หลายอย่างอะค่ะมาเสริมกินผลปรากฏว่าอาการที่ป่วยปกติตัวเองก็จะเหมือน คือตัวเองไม่เคยตรวจว่าตัวเองเป็นโรคอะไรนะคะแต่ว่า ฟังจากผู้เข้าค่ายแล้วอาการเหมือนเรารู้เลยว่า เราเป็นแบบนั้นเราก็เลยพยายามลดละเลิกเนื้อสัตว์ลงค่ะ อันนี้พอเสร็จแล้วน้ำหนักลดก็หาของมาบำรุงเพราะว่าที่นู่นมันหนาวค่ะคนข้างๆเขาก็กังวลเราก็เลยจะช่วยตัวเองโดยการกินผลแปลว่ากินมากตัวเองเป็นอะไรทำไมจะบำรุงทำไมเราเกิดอาการไม่สบาย ก็กินอยู่นั่นแหละค่ะบำรุงน้ำปั่นอะไรหลายอย่างถั่วเสร็จก็ดูเฟซบุ๊กน้องเต้ยนะคะเขาแชร์ประสบการณ์ พอดีตัวเองปวดหลังมากก็ตัวเองคิดว่าเอ๊ะเราเป็นไตหรือเปล่าแต่ ตอนนี้น้องเต้ยก็บอกว่าถ้ากินถั่วมากบำรุงมากธาตุอาหารเกินมากจะทำให้ปวดเอว น้องเต้ยก็บอกว่าให้ลดถั่วลงเพราะว่าธาตุอาหารเกินโอ้มาสังเกตแล้วตัวเองก็เหนื่อยง่ายก็สังเกตตอนที่กินอิ่มๆแล้วตัวเองจะชอบกินอิ่มเกินไปค่ะอันนี้นิสัยยังเลิกไม่ได้ค่ะกินอิ่มเกินแล้วก็ไม่อ้วน ก็เลยรู้ค่ะว่าตัวเอง รู้จักน้องเต้ยด้วยตอนแรกก็ยังไม่รู้แค่สงสัยเสร็จแล้วก็เลยปวดตามข้อเหนื่อยง่ายแล้วก็ อาการ เหมือนกังวลเหมือนเครียดไม่สบายใจด้วยค่ะพอกินมากๆไปธาตุอาหารเกินไปคิดว่าอย่างนั้นแล้วพอ ก็ยังลดลงแล้วนะคะแต่ลดลงอยู่ที่นู่นยังอาการยังก็ยังฉี่เป็นฟองอยู่ยังมีอาการปวดอยู่ แต่พอมาอยู่โรงแรมเนี่ย 3-4 วันรู้สึกว่าอาการมันเบา มันดีขึ้นนะคะแล้วก็ฉี่ไม่เป็นฟองแล้วการปวดปกติตัวเองก็อยู่เมืองหนาวก็อาจจะปวดจากการอากาศเย็นด้วยแล้วพอมาเมืองไทยก็ ธาตุอาหารคงจะไม่เกินด้วยค่ะ <laughs> เราก็ดึงธาตุอาหารเก่าที่ตัวมาใช้ระหว่างอยู่ที่โรงแรมก็เลยเหมือนอาการดีขึ้นค่ะเบิกบานขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะอันนี้ตามที่ตัวเองรู้สึกที่ผ่านมานะคะประสบการณ์นะคะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะพี่อย่างที่พี่เมย์บอกเลยนะคะคุณบัวคลี่นี่โชคดีที่ได้กักตัวค่ะเพราะว่ารู้สึกการกักตัวที่ช่วยได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะได้เข้าร่วมในกิจกรรมค่ายนะคะอย่างแบบเต็มที่นะคะพี่เมย์กับในเรื่องของธาตุอาหารเกินมาพอดีเลยได้ใช้ธาตุอาหารที่เกินนั้นในช่วง7วันที่กักตัวค่ะ
<laughs> ก็ ตอน จะบอกว่ามีความงกอยู่ในใจเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าตอนจองตั๋วเสร็จแล้วจองไอ้ Test and Go คืนเดียวไม่วันเดียวไม่ทันค่ะผลสุดท้ายต้องจอง7 วัน <laughs> แล้วก็ต้องจ่ายเพิ่มมากก็มีความ งกขึ้นมาเฮ้ยทำไมจะจ่ายแพงคิดไปคิดมาคิดในแง่ดีนะคะเหมือนท่านอาจารย์หรือท่านจิตอาสาบอกว่าให้เอา สิ่งที่ เอาประโยชน์จากความทุกข์ให้ได้ประมาณนั้นนะคะก็เลยคิดว่าเราได้ช่วยประเทศช่วยให้คนมีรายได้คิดในแง่ดีก็เลยสบายใจแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสจะเข้าซูมแล้วก็คุยกับ พี่น้องจิตอาสาหรือเพื่อนๆถ้ามีโอกาสเพราะตัวเองเนี่ยอยากฝึกตัวเองแบบเหมือนคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกลัวๆเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็นี่เหมือนนึกนะคะแต่ยังไม่กล้าเท่าไหร่แต่มีโอกาสก็โชคดีมากค่ะ <laughs> ได้แบ่งปันประสบการณ์ตัวเองในครั้งนี้นะคะเหมือนเป็นโชคค่ะถึงแม้เราจะเสียเงินไป พอประมาณแต่ว่าเราได้รับสิ่งที่ ดีเข้ามาในชีวิต ประสบการณ์ที่ดีในช่วงนี้ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณ
ก็เป็นช่วงที่ได้เอาสารอาหารเกินออกนะคะ
ออก
ไม่ส่วนเกินนะคะส่วนที่เกินอยู่จะได้ออกจะได้สมดุล
ค่ะ แต่ขอยอมรับว่ากินของเถื่อนอยู่บ้าง <laughs> เพราะว่าพี่สาวเอามาให้กินกินกินเธอจะได้อ้วนอ้วนเราก็กินไปแบบเราพอกินเสร็จเกิดอาการไม่สบายค่ะข้าวเหนียวค่ะขนมเทียนค่ะ <laughs> ขอยอมรับค่ะยอมรับว่ากินของเถื่อนอยู่ค่ะเมื่อวานนี้แต่วันนี้ไม่กินค่ะ วันนี้ไม่เอาแล้วค่ะกินผักอย่าแอปเปิลพอดีติดแอปเปิลมาจากนอร์เวย์เหลืออยู่2ลูกก็เลยยำ ใส่ถั่วใส่เกลือที่นำมาก็กินกับผักที่พี่ให้มาก็ดีค่ะรู้สึกเบากายดี <laughs> สบายดีค่ะ ได้เล่นโยคะด้วยมีเวลาเล่นโยคะของอาจารย์ค่ะ ค่ะสาธุ
ค่ะเรามีเวลาตั้งแต่ตี 4ถึง 2 ทุ่มค่ะ จัดกิจกรรมได้อัธยาศัยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าหัดซูพอดีแบบว่า iPad เนี่ยของแฟนแล้วก็เลยไม่ทราบ password ก็เลยทำไม่ได้ก็เลยใช้มือถือ อุปกรณ์อาจจะไม่ค่อยพร้อมแล้วตัวเองก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นก็เดี๋ยวจะพยายามเรียนรู้ไปนะคะ <laughs> พยายามฝึกไปค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ดินมีอะไรจะเพิ่มเติมเชิญค่ะ
ค่ะก็เจริญธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะพอดีน้องโบครีพูดมาแล้วพี่ก็อยากจะเสริมตรงที่น้องโบครีพูดค่ะประสบการณ์อันหนึ่งนะคะตอนช่วงที่ไป
ค่ะ
ประเทศอเมริกานะคะตอน
ค่ะ
จัดค่ายพร้อมอาจารย์นะคะช่วงที่นั่นอากาศหนาวเราไปช่วงเดือน กันยากันนะคะปลายเดือนทีนี้อากาศหนาวเราก็ต้องกินถั่วเพื่อสู้สร้างพลังงานความร้อนสู้กับอากาศหนาว
ค่ะ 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 ค่ะ
พลังงานตรงนี้ก็สะสมสะสมพอกลับมาเมืองไทยค่ะ ปวดเมื่อยตึงตัวน่องเนี่ยเหมือนจะปริเลยค่ะแล้วก็ตึงตัวมาก
ค่ะ
แล้วสิ่งที่รู้คือเราก็มาตรวจเช็คนะคะพอกลับมาเมืองไทยเจออากาศร้อนนะคะแต่พลังงานที่เราสะสมไว้เป็นพลังงานความร้อนนะคะ
ค่ะ
เราก็
ค่ะ
สงสัยถั่วแน่เลย สงสัยจะกินถั่วเกิน
ค่ะ
แล้วนึกถึงสาเหตุตรงนี้ได้เราก็เลย
ค่ะ
ไม่กินถั่วหยุด1อาทิตย์ค่ะอาการปวดเมื่อยตึงเนื้อตึงตัวหายค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ประเด็นที่อยากจะให้ทราบด้วยว่า ในขณะหนึ่งๆนะและบรรยากาศหนึ่งๆนะคะที่มันแตกต่างความต้องการธาตุอาหารของแต่ละคนก็แตกต่างไปด้วยค่ะเรียกว่าต้องปรับวันต่อวัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็
สาธุค่ะค่ะ
ขอช่วงนี้ ไปตรงนี้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะพี่ออนมีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารอีกคะ
ค่ะก็พี่น้องก็ได้ประสบด้วยตัวเองนะคะเป็นการปฏิบัติเชิงประจักษ์นะคะคือเป็นจริงตลอดกาลนะคะคำตรัสของพระพุทธเจ้าแล้วก็แต่ละท่านนี่ก็สามารถที่จะนำตัวเองมาทดสอบทดลองได้ด้วยตนเองนะคะเมื่อท่านปฏิบัติแล้วท่านก็จะเห็นจริงได้ตนเองพอเราเห็นจริงเราก็ใช้ปัญญาตรงนี้แหละค่ะเผากิเลสว่าเห็นไหมกินแล้วมันก็เกินมามันก็มีทุกข์อย่างนี้แหละเราก็จะได้ ตื่นรู้นะคะแล้วเราก็จะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอีกนะแล้วทีนี้การตั้งศีลนะคะตั้งศีลขึ้นมาปฏิบัติมันก็จะเป็นกรอบที่จะทำให้เรารู้ว่า ป้องกันเราแหละนะคะศีลนำสุขมาให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ถ้าสมมติว่ากินอาหารเพื่อจิตสบายได้คล่องแล้วนะคะแล้วถ้ายังกินหลายมื้ออยู่ก็ลองมาตั้งศีลกินมื้อเดียวดูนะคะพี่น้องก็จะได้รับความผาสุก แบบอีกแบบนึงค่ะเป็นอีกแบบที่กินน้อยใช้น้อยแล้วก็พ้นทุกข์ ค่ะก็ขอให้ปฏิบัติ ตนค่ะสู่ความพ้นทุกข์ทุกท่านนะคะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ออนค่ะ
ขอบคุณพี่ออน